อันนี้เลขฝันนะคะ อีกเหลืออีก200แชร์จ้า แม่แม่พร้อมยัง เนี่ยรอให้แชร์ถึงเนี่ย ใครจะแคปเจ้นุ๊กขออีกคนละ1แชร์ ไม่เคยขออะไรเลยเพจปิดกั้นหนักมากตอนนี้นะคะไม่เป็นไร เหลืออีก200แชร์ตอนนี้300แชร์แล้วนะคะแล้วพิมพ์ คำว่าพร้อมแคปมาใครแชร์แล้วพิมพ์พร้อมแคปมาค่ะ คนดูเท่าไหร่เท่ากันไม่เป็นไรหรอกเพจปิดกั้นหนักมากอ่ะแล้วพรุ่งนี้สายด่วนจะมีคนดูไลฟ์สดฉันไหมเนี่ย ไม่เป็นไร สายด่วนนะถ้าพรุ่งนี้คนดูน้อยแสดงว่าจะแตก3ตัว เพราะว่าคนแบบ เราก็ไม่ต้องใช้แบบดวงเยอะไงถ้าคนแบบดูเยอะเราก็ใช้ดวงเยอะ คนดูน้อย คนตามน้อยเราก็ใช้แบบ ดวงเราน้อย อันนี้ปลอบใจตัวเองนะคะจริงๆคนดูเท่าไหร่ก็ได้แหละ ฉันก็คนไม่เคยดูมาก่อน นะคะแต่ว่าแบบ แค่แบบขออย่างเดียวคืออยากให้ทุกคนช่วยแชร์ให้เจแค่นั้นเองนะคะคนดูเท่าไหร่เท่ากัน เนาะเพราะว่าการแชร์เนี่ยก็คือเป็นการแบบเปิดการมองเห็นให้กับเพจนะคะ แค่นั้นเองนะคะเพราะว่าเพจเจปิดกั้นนะคะเปิดบารมีเปิดการมองเห็นให้เพจนะคะเปิดโชคให้กับตัวเองด้วย แล้วก็เลขนี้นะคะเลขนี้ก็คืออยู่ในใบเขียวนะคะ904กับ206โอเคแม่แม่น่ารักมากนะคะเดี๋ยวจะใกล้แล้วอีก100แชร์ค่ะ ขอทุกคนอีกคนละ1แชร์ ขอให้พรุ่งนี้รวยๆเฮงๆนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนเลยนะคะเลขฝันนะคะก็คือว่าชอบตามไม่ชอบผ่านชอบใบเขียวตามใบเขียว นะคะชอบเลขฝันตามเลขฝันชอบสายด่วนตามสายด่วนนะคะอาจจะมีหลายใบแต่เจ๊ให้แบบนี้มานานแล้วนะคะบางคนเขาแบบ ชอบ ถ้าแบบวันไหนไม่แบบเหมือนบางคนเขาชอบตามอ่ะ เข้าใจปะแต่ละคนแบบ เขาถูกกับเลขแบบใบเขียวอย่างนี้ก็มีถูกกับความฝันก็มีนะคะก็คือ แล้วแต่เจ๊อะ เน้น3ตัวเป็นหลักนะคะแล้วก็ เอาแบบเลขที่ชอบมานะคะเจ๊ให้0นะชอบ0อะไรตรงกันไหมถ้าชอบตรงกันก็ตามได้ นะคะถ้าชอบต่างกันทุกคนก็ทุกคนมีความชอบเป็นของตัวเองเนาะ ชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ แล้วพรุ่งนี้แบบ อีก50แชร์เร็วๆจะถึงแล้วเร็วมาเร็วๆ เลขความฝันนะคะเดี๋ยวเจ้นุ๊กจะให้แคปละ พร้อมแคปพร้อมแคป พร้อมแคปนะคะ เอาจริงๆก็พยายามแบบ แต่ว่างวดนี้ซื้อลอตเตอรี่แบบ น้อยลงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าซื้อแบบซื้อเยอะทุกงวดเลยซื้องวดแบบ100-200 ใบอย่างเงี้ย บางทีแบบส่วนใหญ่ไม่ค่อยถูก แล้วเรารู้สึกแบบเสียดายตังค์อ่ะ <laughs> ก็เลยแบบซื้อเลขที่ชอบจริงๆแบบ20 ใบ30 ใบพอ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะขาดอีก50แชร์อุ้ยอีก30แชร์เร็วๆนะคะเพราะว่าเพจปิดกั้นจริงเพราะว่าเดี๋ยวรอเจ้นุ๊กแตก3ตัว ใส่ด่วนหรือแตก3ตัวคนก็ มา อยากได้ feel แบบ805งวดที่งวดก่อนงอนต้นปีอะ3ตัวตรงอะ850เนาะ805ดิ805 850แชร์ครบ500แล้วค่ะมาโอเคตามคำสัญญานะคะ เดี๋ยวให้ดูใบเขียวก่อนนะคะ อันนี้ใบเขียวเด้อ นี่นะคะเลข3ตัวจะเหมือนกันนะคะ904กับ206ก็อยู่ในใบเขียวนะคะ นี่นะคะใบเขียวนะคะ โอเค capture แล้วเนาะอันนี้ใบเขียวนะ อันนี้คือเลขความฝันค่ะมา5 4 3 2 1 0โอเคขอให้แม่ๆทุกคนโชคดีนะคะชอบใบไหนตามใบนั้นชอบ0ตาม0ชอบ2ตาม2นะคะงวดนี้เจ้นุ๊กให้เลขเด่น2กับ0นะคะ ให้ตัวเด่น2กับ0เนาะ โอเค เฮงๆนะแม่ๆนะ เรียกความฝันใครอ่ะไม่ทันเดี๋ยวให้ดูใหม่ ใครไม่ทันอะไรบอกได้เลยนะ เป็นแค่แนวทางนะคะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะก็ ผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะจ๊ะ เดือนธันวาค่ะเจ๊805ตรงๆคิดถึงวันนั้นเนาะ คนแบบหลั่งไหลเวอร์ แต่บอกเลยนะสายด่วนอย่าหยุดตาม โอเคค่ะ ก็ขอให้แม่ๆทุกคนโชคดีนะคะพรุ่งนี้วันหวยออกเนาะก็ขอให้เลขเจ้นุ๊กเข้าแบบปังๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันสายด่วนนะคะสายด่วนอย่าหยุดตามนะ3ตัวตรงโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ